เขาว่ากันว่าคนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ มาเช็คกันหน่อยค่ะว่าคุณสามารถทำได้หรือเปล่า ขั้นแรกเลยนะคะ ให้งอนิ้วกลางลง แล้ววางมันลงกับพื้นตั้งฉากในลักษณะนี้นะคะทุกคน แล้วก็วางนิ้วสี่นิ้วที่เหลือไว้กับพื้น ทีนี้ลองยกนิ้วโป้งขึ้นค่ะ ยกได้ไม่มีปัญหา ยกนิ้วชี้ขึ้นค่ะ ยกได้สูงเลย ยกนิ้วก้อยขึ้นค่ะ ยกได้สบายมาก แต่พอเราลองยกนิ้วนางขึ้น โอ้โห ยากค่ะ ยกได้แค่นิดเดียว บางคนยกไม่ได้เลยนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่านิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วก้อยค่ะ มันมีเส้นเอ็นที่แยกกันไปนะคะ แต่ในขณะที่นิ้วกลางและนิ้วนางนั้น กล้ามเนื้อที่ทำงานเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกันเนาะ ก็เลยทำให้เวลาเรางอนิ้วกลาง ทำให้ยากที่จะยกนิ้วนางขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยทำไม่ได้เลย ใครทำได้บ้างเอ่ยนะคะ ใครทำได้กดเลขหนึ่งมาหน่อย ใครทำไม่ได้ กดเลขสองมา ตอนทำเนี่ย นิ้วอื่นที่เหลือเนี่ยต้องติดกับพื้นนะคะทุกคน แล้วก็ยกนิ้วนางขึ้นมานิ้วเดียวเนาะ เราจะไม่ทำแบบยกสองนิ้วแบบนี้ไม่เอาเนาะ โอเค ผลเป็นยังไง คอมเมนต์กันมาด้วยค่ะทุกคน